สวัสดีจ้า ตุ๊กติ๊กอีสานบ่จ้า มื้อนี้ตุ๊กติ๊กไปซื้อบักทุเรียนภูเขาไฟมา อยู่ในงานทุเรียนภูเขาไฟที่หน้าศาลากลาง จังหวัดศรีสะเกษเด้อจ้า งานมีวันที่ 12 ฮอด 18 มิถุนายนค่ะ ผู้ใดบ่ทันได้ไป กะไปเบิ่งได้จ้า มื้อนี้ตุ๊กติ๊ก เขาเอิ้นว่าซื้อทุเรียนแบบประหยัดงบประมาณหน่อยค่ะ นี่ค่ะ งบประมาณหน่อย หน่วยน้อยๆ ส่ำนี่ พ่อแม่พี่น้องว่า อันมันจักกิโล แทนแทนแทน ลองทายเบิ่งกันนะ เฉลยเลยค่ะ อันนี้แค่ 9 ขีดค่ะ บ่พอกิโล เราก็หาซื้อของถูกอีก หมายถึงถูกที่สุดในงานเนาะ ราคาเริ่มต้นอยู่ประมาณ 180 บาท นี่ก็คือ 180 บาท 9 ขีด ก็คือ 160 บาท ที่ตุ๊กติ๊กซื้อมา 160 บาทค่ะ 160 บาท ได้หน่วยส่ำนี่ล่ะ ปิ้ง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  เนี่ยค่ะ เนี่ยได้ส่ำนี่ สิมาผ่าบักทุเรียนในบาดว่าหน่วยน้อยส่ำนี่นี่ มันสิน้อยแน่นในบ่ เฮาสิได้กินบักทุเรียนแบบแซ่บบ่ เดี๋ยวสิพาผ่าแบบมือสมัครเล่นเด้อค่ะ มาเบิ่งไปนำกันจ้า ตัดต่อเอา แทนแทนแทน งามอีหลีบ่ โอ้โห อย่างงามค่ะ พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย นี่หนึ่งพู สองพู เห็นบ่ งามบ่ งามค่ะ งามมากๆ พอดีกินอีหลีอีหลอ นี่เห็นบ่ นี่ จักพูเหรอ หนึ่ง สอง สาม ปอกก็ง่าย ไปทางสุกแหน่จักหน่อย ทางสุกแหน่จักหน่อย อ้าว สิมาอวดว่า 9 ขีดเฮาก็ได้ของคุณภาพ นี่ เดี๋ยวเด้อ เฮ็ดบ่ถนัด ย่านมันเจาะมือเจ้าของกับปานนั้น ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว แทน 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 นี่ค่ะ โอ้โห เซตใหญ่ไฟกระพริบนะคะ ได้ครบทุกภูค่ะ นี่ค่ะ ปื๊ด เห็นผลงานบ่ สวยงามตามท้องเรื่อง อ้าว มาอวดกัน นี่ เอามาอวด อวดค่ะ อวดว่า 9 ขีดได้กินหลายปานใด นี่นี่ โอ้โห พูใหญ่ๆ สวยๆ เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พูเล็ก พู้น สองพูใหญ่กับขนาดกลางสองพู แล้วก็ขนาดน้อยอีกพูหนึ่ง เดี๋ยวสิมาลองพาลองซีมบาดนี้ ว่าสิแซ่บส่ำใด มาซีมไปนำกันจ้า มาเบิ่งเลยค่ะ นี่ ตุ๊กติ๊กปอกเรียบร้อย ได้บักทุเรียนมาแล้ว ตอนนี้ได้มาทั้งหมดห้าพู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พูใหญ่สองพู พูกลางสองพู แล้วก็พูน้อยอีกพูหนึ่ง ซื้อมาอยู่ในงานทุเรียนภูเขาไฟจังหวัดศรีสะเกษ อยู่หน้าศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษค่ะ งานเหาะตั้งแต่วันที่ 12 ถึงวันที่ 18 มิถุนายน 2567 เด้อค่ะ ผู้ใดสนใจก็ไปได้ค่ะ ซึ่งตุ๊กติ๊กซื้อมาปอกเองโลละ 180 บาท ซื้อมาหน่วยหนึ่งเนี่ย 9 ขีดค่ะ 9 ขีดนี่ได้จ่ายเงินไป 160 บาท ถือว่าได้พอกิน พอกิน พอดี พองามเนาะ กินกันแม่นงบประมาณประหยัดเนี่ย ก็กินส่ำนี้นี่ ก็ถือว่าโอเคแล้ว นี่ สิพาลองซิมในบาดว่าแซ่บบ่ ซิมก็สิซิมตอนน้อยก่อนว่าแซ่บบ่ค่ะ อ้าว ตอนน้อยที่สุดในนี่ นี่ค่ะ ตอนน้อยที่สุด บักทุเรียนภูเขาไฟ ทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟจังหวัดศรีสะเกษจ้ะ อือหือ อย่างแซ่บ อย่างหวาน แบบพอดีเลยอ่ะ กินอ้างได้บัดเนี่ย อือหือ แซ่บแซ่บแซ่บ เบิ่งเด้อ แซ่บอีหลี ยังได้น้อย แค่นี้ค่ะ ถือว่าผ่านค่ะ ให้เท่าไหร่คะ คะแนนเต็ม 10 ให้เท่าไหร่คะ ถือว่าซื้อมาราคาถูก แล้วก็ได้ เขาเอิ้นว่าปริมาณเนื้อหลาย แล้วก็กินแซ่บอีกต่างหาก 10 เต็ม 10 ไปเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดอยากสิไปกินทุเรียนภูเขาไฟในงานทุเรียนภูเขาไฟจังหวัดศรีสะเกษก็เชิญเด้อจ้า ตุ๊กติ๊กกะมาเว้าให้ฟัง รีวิวให้ฟัง บ่ได้ค่าโฆษณาอีหยังดอกค่ะ แต่ว่าพ่อแม่พี่น้องเฮาเป็นคนศรีสะเกษนำกัน ก็โฆษณาให้จังหวัดศรีสะเกษเฮานี่ล่ะจ้า อย่าลืมติดตามกันเด้อกับตุ๊กติ๊กอีสานบ่จ้า แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ